รู้หรือไม่คำว่า B I M S T E C นั้นย่อมาจากอะไร มันย่อมาจาก Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation หรือจะเรียกสั้นๆ ง่ายๆว่า BIMSTEC ชื่อภาษาไทยคือ ความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลสำหรับความร่วมมือหลากหลายสาขาทางวิชาการและเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการรวมตัวของเจ็ดประเทศได้แก่ไทย เมียนมา ศรีลังกา บังกลาเทศ อินเดีย ภูฏาน และเนปาล วัตถุประสงค์ BIMSTEC เป็นกรอบความร่วมมือเดียวที่เชื่อมเอเชียใต้เข้ากับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยที่ไทยและเมียนมาเป็นประเทศอาเซียนสองประเทศที่เป็นสมาชิก BIMSTEC ทำให้ไทยอยู่ในสถานะเป็นสะพานเชื่อมโยงอนุภาคทั้งสอง และและเป็นกลไกหนึ่งที่ไทยสามารถขยายความสัมพันธ์กับประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอินเดีย โดยเอเชียใต้เป็นตลาดขนาดใหญ่ มีแหล่งวัตถุดิบและทรัพยากรที่สำคัญต่างๆอยู่มาก BIMSTEC มีสาขาความร่วมมือ สิบสี่ สาขา ประกอบด้วย หนึ่ง สาขาการค้าและการลงทุน สอง สาขาการคมนาคมและการสื่อสาร สาม สาขาพลังงาน สี่ สาขาการท่องเที่ยว ห้า สาขาเทคโนโลยี หก สาขาประมง เจ็ด สาขาเกษตร แปด สาขาสาธารณสุข เก้า สาขาการลดความยากจน สิบ สาขาการต่อต้านการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ สิบเอ็ด สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติ สิบสอง สาขาวัฒนธรรม สิบสาม สาขาปฏิสัมพันธ์ในระดับประชาชน สิบสี่ สาขาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บทบาท โดยกลุ่ม BIMSTEC ถือได้ว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพ โดยมีประชากรรวมถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน แต่ปัจจุบันยังมีการค้า การลงทุน และการเดินทางติดต่อระหว่างกันค่อนข้างน้อย ทำให้ยังมีโอกาสและลู่ทางในการที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันได้อีกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการค้าการลงทุนนั้น ประเทศสมาชิกได้ลงนามในกรอบความตกลงเขตการค้าเสรี BIMSTEC และทุกประเทศได้เสร็จสิ้นกระบวนการภายในประเทศสำหรับการให้สัตยาบันแล้วเช่นกัน ความสำคัญ BIMSTEC ถือเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ประเทศไทยต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะนอกจากความใกล้ชิดในฐานะเพื่อนบ้านแล้ว ภูมิภาคอ่าวเบงกอลยังเป็นเขตในเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าผลิตมวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี รวมกันสูงถึง สามจุดหกสองศูนย์ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ บทบาทของไทย BIMSTEC ประสานนโยบาย Look West ของไทยเข้ากับนโยบาย Look East ของอินเดีย และช่วยเน้นจุดยืนนโยบายต่างประเทศแบบ Forward Engagement ของรัฐบาลปัจจุบันที่มุ่งเน้นกระชับความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรเดิม และบุกเบิกความสัมพันธ์กับพันธมิตรใหม่ๆ นอกจากนี้ความร่วมมือที่ประสานจุดแข็งของแต่ละประเทศเข้าด้วยกันใน BIMSTEC ก็เป็นการส่งเสริมความริเริ่มของไทยที่นำมาใช้ได้ผล เป็นที่ยอมรับในหลายเวทีทั้ง เอ ซี ดี และ และ เอ ซี เอ็ม อี ซี เอส ซึ่งความสำเร็จในเวทีนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างประเทศที่กำลังพัฒนา ที่จะทำให้ไทยมีบทบาทสร้างสรรค์ในเวทีระดับประเทศต่อไป ไทยสนับสนุนความร่วมมือในกรอบ BIMSTEC ซึ่งไทยเป็นผู้นำในสาขาประมง สาธารณสุข และการปฏิสัมพันธ์ในระดับประชาชน ทั้งนี้ความร่วมมือ BIMSTEC เป็นการเชื่อมนโยบาย Look East ของกลุ่มประเทศในเอเชียใต้กับนโยบาย Look West ของไทย และเป็นกรอบความร่วมมือที่ไทยมีบทบาทในฐานะประเทศเอเชียเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างอนุภาคภูมิทั้งสองภูมิภาค และนี่ก็คือรายชื่อสมาชิกสำหรับการทำงานในกิจกรรมนี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ